ไม่ไงมันเห็นมุม
น้องมัน แต่
ถ่ายได้อยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราถือไปถ่ายตรงนั้นได้ไหมแบบว่าที่แต่งงานนี้ที่เขาถ่ายสรุปไปไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอถ่ายหน่อยค่ะคนสวยอ้า
บอว่า อะไรสวนก็ได้
สวย
ไม่ต้องเดินตาม
สวยจัง
นี่ยืนตรงนี้เขียวๆพี่กิฟเล่นกับมันหน่อยมันจะตามน้องมา
Afternoon.
ไม่มันสวยเกิน ไม่มีอะไรดึงดูดเลย
ก็ถ่ายผ่านดอกไม้สีมา
อย่าเอียงเยอะมันว่า
มาชมบรรยากาศนะคะ ทุกคนน้องๆก็ถ่ายรูปกันแบบ
เห็นผมนอน
ตัดผมรอนมาหน่อยกี่ปอย เอาหน่อยกี่ปอยมันแบบ เดี๋ยวถ้าเรามุมนี้มันไม่ได้
โอ้ยต่างกับชุดเจ้าหญิง เจ้าหญิงมอมแมมเลย น่ารักมากเลยแต่มันมอมแมมไปนิดนึง แบกจะหมดแล้ว
พามาชมบรรยากาศนะคะร้านกาแฟ Afternoon Afternoon Cafe เดินมาชมอีกตรงนี้ก็คืออะไร มาชมค่ะทุกคน บรรยากาศสวยงามไว้ใช่ไหม ถ่ายรูปนะคะนี่ก็คือบ้านเขา ถ่ายแต่ข้างนอกนะคะ ชมบรรยากาศ โดยรอบกว้างมากเลยนะคะ กว้างจริงๆนะทุกคน ดูนะคะทุกคน มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลย ว้าว แบบกว้างเลย สวยจริงๆค่ะทุกคน กว้างมาก เก้าอี้ที่เราเก้าอี้นั่งก็โบราณสวยงาม เราจะเป็นดื่มชา เย็นชามะนาวนะคะทีนี้ ดูบรรยากาศรอบๆแล้ว ดูนะทุกคนบรรยากาศรอบๆนี่คือ Afternoon Cafe นะคะ สวยมาก <coughs> ว่างๆก็แวะมา ดื่มกาแฟนะคะทุกคนบรรยากาศดีมาก ทุกคนมาที่นี่ก็มาถ่ายรูปสวยๆนะคะ ดื่มกาแฟอร่อยถ่ายรูปสวยๆ
ทุก
นี่ตอนเด็กๆเป็นอย่างนี้
อืมอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
โอ้โหทุ่งนากับนาเลย
อืม เป็นอย่างนี้ลอยน้ำอยู่ตามตะกร้าเนี่ย
เหรอ
เล่นแล้ว
อืม
วิถีชาวนา
อ๋อ
ใช่ นี่หนูเป็นอย่างนี้เลย
ก็เล่นแบบนี้แหละไถนาก็ยังเล่นไถเลย
ใช่
เออ
เนี่ยผู้เฒ่าดำนา อะไรตัวเองก็อยู่ตามเถียงนาอย่างเงี้ยลอยน้ำตามอย่างเงี้ยใช่เลยวิถีชีวิต
แล้ว เออแล้วพี่ชายล่ะ
ไม่ค่อยได้เล่นกับเขามาก
เนาะ
ใช่
อืม
ส่วนมากจะเล่นกับลูกป้าที่อายุไล่เลี่ยกัน
เอาไล่เรียกกัน
เราก็จะเป็นเด็กเขาก็จะห่างกับมันปีเดียว
ห่างกี่ปีอ่ะ เอ้าแต่ทำไมไม่เล่นกัน
แต่ไม่ค่อยได้เล่นกับมันมากเท่าไหร่นะใช่
เหรอ
ส่วนมากจะเล่นกับลูกป้าที่เป็นน้อง
อืม
อายุใกล้ๆกัน
อืมอืม
พี่สาวก็ไม่ได้เล่นด้วยมากนะ
อืม
ถ้าวิถีชีวิตอย่างเงี้ยหนูจะอยู่กับลูกป้ามากกว่า
อืม อืม แสดงเราก็ทำนาเป็นด้วย
ทำเป็น
อืม
นี่ลูกชาวนาโน่
ไม่น่าล่ะถึงที่ว่าปวดเข่าปวดขาน่ะที่ว่าเป็นเอฟเฟกต์จาก
ลูกชาวนา
เด็กตอนที่เด็กๆทำนา
อืม
ทำนาเยอะไง
อืม
เกี่ยวอยู่
หามคงหามข้าวหามกา
อืม
หาม
ตี
แล้วใครทำกับข้าวอ่ะใครทำกับข้าว
ตีข้าว
แม่กับพี่สาวพี่สาวเป็นทำกับข้าวเป็น
นั่น แสดงว่าเราไม่เคยได้ทำ
หนูเป็นคนไม่ทำกับข้าว
ถ้าทำไม่ได้ถ้าทำจะทำตั้งแต่เด็ก
นาน ใช่ทำไม่เป็น
อย่างพี่เหมือนกัน